สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม กับทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม กับพี่แอบ เดี๋ยวทีมงานกำลังออกมาก่อนครับ นี่ได้เมนูข้าวเช้ากันครับผม เป็นอาหารสิงโตอีกแล้วครับ ก้อยต้มหอมๆ แล้วครับ สิงโตตอนเช้า พี่แอบเพิ่นเราสิก้อยครับ อันนี้ตอนซุมนี้ไปจุบ่นี่ นี่ครับ มีทั้งจุทั้งก้อยครับผม ครับ นี่มัน นี่คือเอาของแท้คือสิเฮ็ดแจ่วนี่บ่
เลือด อู้ แต่ใส่
จักไปใส่ลาบสุกก็ได้ แล้วแต่ ก้อยส้มก็ได้ ก้อยขมครับ มื้อนี้พากันมาใส่มันครับผม ใส่มันปลูกมันสำปะหลัง แต่อันดับแรกก็ต้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวเช้าก่อนครับ
โอ้ โลหิตกูจะใส่
นี่เป็นตาไส้ว่าซั่น
สีมันแล้ว เฮ็ดให้ขี้มันก็พอ
นี่สิเป็นของแท้ครับผม ยังไม่ผสมน้ำนะ ก็ยังขาดผงชูรสแหละครับ หันมาใส่อันนี้ก็เลย <laughs> ก้อยงัว นี่ครับ ก้อยขมกับจุ ตอนเช้าๆ ครับผม
การ
การในการแล้ว
บ่ปาดบ่ หัก ปาดตัวนี้
ปาดได้ครึ่งเดียว ครับ มีทั้งจุ อันนี้เลย แจ่วขม ครับ ทีมงานสายเปเล่ครับผม นะ แต่ว่าขึ้นคูมันให้ผมครับมื้อนี้ ขึ้นคูมัน
มื้อนี้ย่านบ่ได้เพราะไรหรอกเด้อ
จ้า ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านครับผม นี่ได้ลำมันผมก็เลย เต็มลังรถเลย แดด
เบิดเที่ยวขึ้นมา ผมยัดไปเบิ่งมา
พอดี เดี๋ยวสิเมียเอาโฮมให้ผู้ละอันดอก มัดใส่หัวไหม มันฮ้อนแดดมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวผิวจะดำครับผม ทีมงานนี่ นี่เลยครับ ตึกจุ ไอ้ซุมนี่ไว้แต่ออมตอนเที่ยงครับผม ออม นะครับกินข้าวครับผม
มา แซ่บ
กินข้าว
อะไรล่ะ
ถึงแล้ว
เนี่ยพัก38
เยอะใส่สมีนะเว้ยเนาะ
คอยตอดเศร้า เรื่องของมึงไหมครับ
โอ้20,000ตัว
ไม่ต้องเอาสองมือหรอก
จุดน้ำขึ้นเนี่ย
เอาแล้วมือเดียวเฮ็ดโอโลด
น้ำขึ้นได้มันเสียบดี
แม่นเนาะ
แจ้งคำดิ
ครับแต่ว่าเฮ็ดจ้ำ เที่ยงจ้ำเว้น มันฮ้อน ผิวจะดำครับผม
เฮ็ดร่อง4 โมง5 โมงหา2 ทุ่ม3 ทุ่ม แล้ว
โว้ยก็ร่องอยู่นี่ด้วยนะ
แล้วก็ลองอย่างนี้นะเอาคนว่าลอง ลองเบิดเบิด
แสบดังขึ้นทันทีเลย
นับได้อย่างเดียวนับเลยนับสอบ นับได้10กว่าสอบ
กะเอา
ว่าอย่าง
นี่บอกว่าที่ว่ากะเอาบ้า
ให้เป็นผู้นับ
นี่ดิไปถามมัน
เหลียวบงยุ่มก็เป็นหลายกว่า10อยู่
กะเอานะที่ว่า
มันบอกคุ้มหรอว่าน้ำมันกระสอบไม่พอบ่
เนี่ยนี่ก็ไปของเจ้า
นะ
ไปหัวมีไหม
ไม่ได้สอมเลย
มีสอบมันดอก นี่มันเด่นบ่มา
เอาหอยมันกินเขาไว้แล้วครับ
เอาลูกยา
งับตุ่มปลาช่อนนี่
ต้มปลาช่อนโอ้
เรื่องเหรอ
ช่อนตัวว่านแล้ว
จุความ
โอ้
เขามองถูกเดี๋ยวสอบ
พริกสุกไหมคือเผ็ดหรือวะ
ที่ไหนจะคุ้นหมุนไปมากเดี๋ยว
เพราะว่าท่านโดน
มันโดนแจ้งงานของเที่ยง
บ่ มันไปอย่าง
งานเฮ็ดหยัง
เชื่อมก็อย่างนั้น
เอาอื่นไปติดตั้งกัน
ระบบน้ำ
ดับเพลิงไหม
เรื่องนี้ห่างนี่เที่ยว
แล้ว
ปิงเกอร์
ใหม่ขึ้น ทำงานเอาทำงานมันเถอะนะ นี่จะโทรมาหาเชียงนุ่นตี สี่ก็มาหาเขามายืมเกือบนี่เกือบไปวะ
กินบ่
ตัว เขามาเนาะ
ผมมัน
คือเปล่านะเลยงาน
แก้วไหมเอาลำหนึ่งวะ
แต่ไม่กินนู่นในการอยู่ ที่ต้นยังก็หรอกว่า
ติ้ว
มันติ้วทางแดง
ติ้วติ้วติ้วแดงมาที่นี่
บ่สมโทษ
มาสุกไหมล่ะ เทียบดีดีป่ะ
กินกับเรือ
รอบแรกไว้เทียบไปเก็บมา
รถมาถ่าย
รอบสองหมักยังบอกที่หมักต้นเก็บมาให้ น้องที่นั่น
อ่ะมีหลานเยอะ อ้ำเจ้า อำลำอยู่ที่ยังตัว
ผมดีนะครับ ผมข้าวเหนียวอยู่ตึง
ทำยังไง ก็เดี๋ยวหอดกินข้าวที่นึงเลย โดดไหมเนี่ย
ได้กับมื้อนี้ก็พุ่นละ ย่างกี่ขี่ก็6 โมงยังมา
แบบลมลงตก
มาพาไป
ตั้งกี่ไรกับ
เดี๋ยวพวกไรหมดแล้วว่าห้อง
เมียรุ่นมือนี่สิออกมาหา
ตีไว้แรกนึงครับผม
มาเอามาเราไม่ดู
ไอ้เครื่องนึงบุญหัวอยู่นะ
เดี๋ยวเลี้ยวได้กับ4 โมงแล้ว
โอ้ยยกล่องแล้วได้ที่โม่งหมดแล้ว
ค่อยเป็นค่อยไปครับผม
เขาก็ว่าบ่ได้เพราะว่า
ไปเรื่อย ต้องมือเห็ดใครก็บ่เห็ดนะ
เจ้าภาพเพิ่นก็มาเอาขึ้นรถไป2 โมงแล้ว
ทนบ่ได้ก็เลยไปปลุกเนาะ
ไอ้อยู่คือเสียงนอนว่า ก็อยากว่าไอ้บ้า
แล้วมันก็เลยไปปลุกเอา
โอ้ตัว
โอ๊ยนี่ไว้แต่ต่ำไว้เลยปิดเอาไว้โหมันเหี่ยว ก็ต้มหอย
ว่าอย่างที่บอกดูว่าเดี๋ยววัน เอาไปตัว
เผ็ดเยอะครับพริก
นี่ผมไม่ผิดน้องพี่สูงเลย
นำเครื่องนึงอ่ะ หาแบบแปลกๆอ่ะ
ไปเช็ดเงาเอาไปหั่นว่าขึ้นตัว
แก้วขมลำอยู่เลย
เดี๋ยวลงตาตัวอยู่ส่ง
อันนี้สองคนยังกินข้าวเช้าครับผม <laughs> ดวลกันเลย
เต็มที่เลยนะ
ว่าไปถึง
พี่แอบกับเบาหอยกินแล้ว
ไปถึง
เอาว่างไว้เฉยๆให้ลงเสีย
ว่าใส่แรงงานหลายเด้ต้องกินหลาย
แล้วก็ไปเสียบควันด้วยเสียบควันด้วยในกล้องขนาด
โอ้ยกี่รถไปลงน้ำมันบ่ยัง
ลงอย่าง ต้องบริเสียบ ต้องพี่ก็เจ๋ทั้งนั้นมันไม่หาวะ
พริก ไปเอาไป
อืม
จะไปหันเด้อ โอ้ยอมแพ้แล้ว
อืม
ไปแล้ว
นี่ครับกินมาเที่ยง
เอาไปแล้ว บอกว่าอย่างนั้น
โอ้ก้อยสุดยอดเลยครับพี่แอบเราก้อยขมอำลำเลยแซ่บคัก โอ้สุดยอด จนเยี่ยมแล้วครับผม ยอดสุดยอดครับผม เมนู ข้าวเช้านี่ สุดยอดอยู่แล้วครับก้อยเนื้อสดๆใหม่ๆก้อยขมอำลำมาที่
ต้องเอ่ยเลยเนาะ หลายเกิน
เริ่มทำงานกันแล้วครับมาที่นี่ สายเปย์ขึ้น มีรถไถครับ นะครับ มื้อนี้ใส่มันกัน4คน มีบ่มีผู้หญิงนะครับผม <laughs> ทีมงานนี่ นี่นะครับยก ล่องมัน พี่แอบเป็นผู้ใหญ่ครับผม เดี๋ยวผมจะเป็นผู้เสียบ
แก้วมัดปากไว้แก้วน้ำ มัดปาก แก้วเข้าหูเลย
โอ้ ปวดหลังยอดนี่เลยครับ แบบนี้ครับ วิธีการใส่มันปลูกมัน ทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม บ่มีแม่บ้านได้ทีมงานนี่ครับผม นี่ครับ มาเบิ่งวิธีการเสียบ บ่าวหอยกับพี่แอบผู้ใหญ่ครับ จักหน่อยใหญ่แล้วๆ ก็มาเสียบใส่กันแล้วครับ เราต้องเอาตาขึ้นเทิงครับผม จักสิเกิดบ่เกิดแล้วครับ เพราะว่าดินจะแห้งแล้ว ต้องการดินซุ่มๆ ปลูกแบบห่างๆหน่อยครับ นี่ครับ ปลูกมัน ถ้าเบิ่งผลผลิตเด้อครับเด้อ รอติดตามครับ อีก 2-3 เดือนพุ้นละ ก็จะเห็นว่ามันเกิดบ่ แต่ว่ามันเป็นลำมันเจียกแก่หน่อยแล้วครับ นี่แหละ อีสานบ้านเฮา ตากแดด มีตออ้อยพร้อมแล้วความหมาย ครับผม ขอบคุณหลายครับ ติดตามทีมงานบ่าวไทบ้านครับผม มื้อนี้เฮ็ดเวียกครับ เฮ็ดเวียกนี่แหละครับ ยามเฮ็ดก็เฮ็ด ยามเล่นก็เล่น ยามกินก็กินครับผม ปลูกมันบ่าวพันธุ์เองครับมื้อนี้ ครับ เมนูข้าวเช้าก้อยงัว ก้อยขมๆ แหละครับ จุแซ่บ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ ความสุขกันหลายครับ ร่ำรวยกันทุกคนเด้อ สวัสดีครับ นี่ครับ น้อยพากันเข้าฮ่มดอก แดดฮ้อนคักมื้อนี้